สวัสดีค่ะ ปู่กับย่าน้องอลิสค่ะ มื้อนี้ ย่าสิพามาเบิ่งปู่เฮ็ดฝ้า เดี๋ยวจะทำฝ้าห้องนี้นะคะ ฝ้า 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 <laughs> ฝ้าฉาบเรียบ ฝ้าฉาบเรียบเนาะ ฝ้าฉาบเรียบ แบบไม่มีสเต็ป ไม่มีลวดลาย เป็นฝ้าธรรมดาค่ะ มาเบิ่งคุณปู่ขึ้นโครง ขึ้นโครงฝ้า มื้อเดียวแล้วบ่เนี่ยค่ะพ่อ
เดี๋ยวสอนนะ
แม่นบ่เนาะคือสิเก่งแต่มื้อเดียวแล้วค่ะนะ สองห้องเลยเด้เนี่ย ห้องสามคูณ สามคูณสี่เมตรเตะ ห้องละ สามคูณสี่เมตร กว้างสอง ยาวสาม เป็นสองห้องนี่ห้องหนึ่ง ห้อง ถัดไปอีกห้องหนึ่ง เอาลองเบิ่งว่าสิแล้ว ว่าจะเสร็จ ปู่น้องอลิสเราเป็นช่างฝ้าค่ะพี่น้อง แต่หนุ่มๆมาเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วขึ้นลงมาบ่ไหว <laughs> ก็เลยบ่เฮ็ดเฮ็ดให้แต่ ให้หลาน ให้ลูกให้หลานเจ้าของ ไม่รับจ็อบพิเศษข้างนอกแล้วค่ะ แข้งขาบ่ดีเฒ่าแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยจะมาเบิ่งแล้วกันเนาะ
โอ้ตัวหน้าตัดอยู่นั่นแม่ เนาะ
เป็นลูกมือ เป็นลูกมือ ย่าก็มาซอยอยู่เด้อเห็นว่า ซอยจับอยู่เด้อ
เอา ตัวนี้ถือ
มืดแต่ ย้อนแสง
เนี่ยเที่ยวตั้งแต่กินจะลงบันได มันคือบันไดขึ้น
บนมีบน
หมดแล้วหมดแล้วมันไม่ได้ตัด อ่อนมาทั้งนี้
ไอเดีย
ที่ใช่ ไม่มา เอาขึ้นเครื่องมา ลงตั้งไข่ใจหลัง
จับดีๆนะ
ยกขึ้นมา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
เอาไม้เพื่อมายึดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชนดูชนทั้งนั้นขึ้นไปอีกมั้งอ่ะ
อีบอลขึ้นไปอีก เออระวังมือเดินลงไป
เอาชนมึงดูข้างในห้างข้างใน
เดี๋ยวปล่อย
หน้าบ้าน มันไม่ได้ฉาก ก่อน เอาเวียงออกดูเวียงไปทางคุณอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ว่าเอาลงมาอีก
เดี๋ยวออกไปไหล
เออ โอเค
หลายว่าห้างหลายว่า
หลาย หลาย
ประมาณจักยกขึ้นยกขึ้น
สามเซน
สามนิ้วคุณเลย
เจ็ด สามนิ้ว
เอาขึ้นลง ลงไปทางปล่อยให้ทางนั้นเออ โอเค
อุ๊บ เอาลงไหมนี่
ลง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 
โอ้หนักจริง น่าจริง ย่านไกลวัด ได้ยินฮอดเสียงเพิ่นอ่อน ศพไปป่าเปิดธรณีกันแสงนำ ย่านไกลวัดป่า ปูก็ยิงได้แล้วแผ่นหนึ่ง นี่คือฝ้าฉาบเรียบธรรมดาบ่มีสเต็ปบ่มีหลุมเนาะฝ้าธรรมดาธรรมดา แผ่นที่สองผ่านไปจ้ะ ห้องนี้ก็ประมาณสามแผ่น
บอลมันไกลไม่นานนะวะนะ
สามแผ่นกว่าเนาะ
มันไกลที่มัน
ห้องบ่ใหญ่
โอ้ไหนละ โอ้
แผ่นสุดท้าย ของห้องนี้ เหลืออีกเสี้ยว
อืมโอเค
มันเกยบ่ โอ๊ย ตกใส่หัวซะเนาะ
ปล่อยท่านหมด เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมีคนซอยจ้ะพี่น้องบ่มีคนซอยก็ยิงบ่ได้มันหนัก ไม้ฝาเห็นจั่งซี้ก็หนักแล้วเดะ มืดอะ ต้องมีไม้ค้ำไว้ ค้ำไว้ คันบ่ค้ำมันสิงะออกจากกัน
ปล่อยดิ
แผ่นสุดท้ายเสร็จสิ้นไปแล้ว เหลืออันนี้ เขาเอิ้นอิหยัง เหลือข้างเนาะ เหลือสีข้างยาวๆบัดนี้ ความกว้างของแผ่นยิปซัมมันบ่พอดีกับห้อง ตัดมาแปะเอา ตัดมาแปะใส่ให้มันพอ ก็เสร็จจ้ะ เป็นอันว่าแล้วแล้วนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากที่เรา เฮ็ดฝ้าซอยกัน ปู่กับย่ากับหลานยกแผ่นฝ้าใส่กัน เหลือตั้งแต่ฉาบ ฉาบรอยต่อกับอัด อ่า ตรงหัวสกรูดำๆไว้มันเห็นรูเห็นรอยแล้วจ้ะเนาะ จ้ะ เสร็จไปแล้วนะคะ เหลือแต่ทาสี โอเค ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย